ลองแล้วจะติดใจกับ ORA ศูนย์เจ็ด รุ่น Performance คันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมไอแอมบอสนะครับ จาก Great Wall Motor Iconic รามอินทรานะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ ORA ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นรุ่น Performance นะฮะ แล้วก็อยู่กับสีพิเศษด้วยก็คือสีม่วงนะครับ เป็นภายในก็จะเป็นสีน้ำตาลเลย จะมีในเฉพาะรุ่น Performance เท่านั้นนะผมพามาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ อย่างแรกเลยไฟนะครับของ ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ แอล อี ดี Projector เต็มรูปแบบนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เรียกว่าสวยมากนะครับ วนวงทั้งเส้นตรงนี้เลยนะครับ รวมกับดีไซน์ที่ออกแบบมาเนี่ยภายในเรียกว่าสะท้อนแสงวิบวับเลยนะฮะต่อไปในเรื่องของโลโก้เนี่ยก็ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับ ก็มีเป็นเอกลักษณ์ของ ORA เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ส่วน segment ของคันนี้เนี่ยมาในเรื่องของอ่าเรียกว่า D segment นะครับ ก็จะเป็นรถขนาดอ่ารูปทรงออกมาเป็นทางสปอร์ตไซส์ใหญ่นะครับ หน้าก็จะมีความยาวนิดนึงออกออกแบบมาได้แบบว่าโฉบเฉี่ยวด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็รองรับการชาร์จได้ทั้งอ่า เอ ซี แล้วก็ ดี ซี เลยนะครับ โดย เอ ซี เนี่ยรับกำลังไฟได้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี นะครับได้อยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์สำหรับการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าเป็น เอ ซี เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ สิบถึงสิบสอง ก็แล้วแต่ปริมาณแบตตอนนั้น ส่วน ดี ซี นะครับผมเฉลี่ยไปให้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน ชั่วโมงบวกลบนะครับ ก็ระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับในรุ่น Performance คันนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์คู่นะครับขับ สี่ full time เลย ก็แรงม้ามาอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เป็นมอเตอร์คู่นะครับขับ สี่ full time เลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของยางผมพามาดูที่ยางนะฮะ คันนี้เป็นยางของอ่าเรียกว่าตัวท็อปเลยนะครับ Michelin Pilot Sport ซีรีส์ยางอยู่ที่ สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับอ่าต่อไปในส่วนของล้อแม็กนะครับ คันนี้ก็แม็กสิบเก้า นะครับ เรื่องของดีไซน์เนี่ยก็จะมีโลโก้ ORA เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะครับ ก็ยังคงความสปอร์ตขึ้นมาอยู่ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูทางด้านท้ายรถกันต่อเลยนะครับของคันนี้ ท้ายรถของ ORA ศูนย์เจ็ด ก็จะมีดีไซน์อ่าเป็นทรงรีออกมาข้างนอกอย่างนี้ยื่นๆหน่อยนะครับ เรื่องของท้ายเนี่ยคันนี้นะครับได้ทั้งฝาท้ายไฟฟ้าด้วย แล้วก็ได้เรื่องของระบบ Kick Sensor มาด้วยนะครับ ก็จะมีโลโก้เหมือนเดิมนะครับ ลืมเปิดให้ดูเมื่อกี้เอาปิดก่อน นี่ก็จะมีโลโก้ ORA เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นอยู่ด้านล่างนี้ก็คือ ศูนย์เจ็ด นะครับก็จะมีคำว่า GWM อยู่ด้วย คันนี้เซ็นเซอร์รอบคันลืมบอกไปเลยด้านหลังก็จะมี หก จุดนะครับ ด้านหน้าก็ หก จุดเหมือนกัน รวมถึงรุ่นนี้เนี่ยจะมีสปอยเลอร์ไฟฟ้าด้วยที่จะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ โดยปกติถ้าเกิดว่าเรากดปลดล็อกรถสปอยเลอร์จะเปิดอัตโนมัติเลยนะครับ หรือเวลาเราขับอยู่เนี่ยสปอยเลอร์พับอยู่ประตูล็อกอยู่เนี่ยพอความเร็วถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บสปอยเลอร์ก็จะทำการเปิดขึ้นมาเองอัตโนมัติด้วยนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวผมเมื่อกี้เปิดท้ายให้ดู โอเค ต่อไปนอกจากตรงนี้นะครับ ทางด้านด้านใต้นี้ก็จะมีในส่วนของ R ที่เติมลมไฟฟ้ามีมาให้มีเรื่องของกาวปะยาฉุกเฉินมาให้นะครับเผื่อในกรณีที่รถไปเหยียบตะปูหรืออะไรมา แล้วก็จะมี emergency charge ก็คือเป็นที่ชาร์จฉุกเฉินที่พกติดรถไปด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ ต่อไปในเรื่องของความจุถามว่าคันนี้จุของได้ลึกไหมเยอะไหมเนี่ยเรื่องความสูงก็ตามสไตล์รถสปอร์ตซีดานนะฮะก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าความลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะฮะก็อึ๊บมันก็ลึกประมาณนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใส่ถุงก๊อฟเนี่ยใส่ได้นะครับ ก็พับเบาะลงไปข้างหนึ่งก็จะสามารถใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆเลย แต่ว่าเออนอนไม่ได้นะครับ แคบไปนิด ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในบ้างนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยครับ โอเค คันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ในรุ่น Performance จะมีสีให้เลือก สอง สีนะฮะก็คือสีดำกับสีน้ำตาล ซึ่งคันนี้เนี่ยสีม่วงจะล็อกมาเลยเป็นภายในสีน้ำตาลนะครับ ในเรื่องของระบบขับขี่ของคันนี้เนี่ยมีมาให้ครบเลยทั้งเรื่องของ Adaptive Cruise Control ตามจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็มีระบบ Stop and Go ด้วยนะครับ ดึงพวงมาลัยกลับเข้าเลนหรือว่าระบบช่วยเบรกทั้งด้านหน้าด้านหลัง หรือว่ามีไฟ blind spot เตือนจุดอับสายตาอะไรเงี้ยมีมาครบเลยนะครับ เรื่องระบบ safety เรียกว่าหายห่วง มาพร้อมกับกระจกนะครับหลังคากระจกยาวหมดเลยทั้ง สอง รุ่นนะครับ ทั้ง Performance แล้วก็ในรุ่น Long Range เลยคอนโซลนะครับก็จะมีอ่าตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับตอกแตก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 นะครับ แล้วก็ เอ ซี มีไล่ฝ้าหน้ารถกับหลังรถสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเรื่องของพัดลมเนี่ยเราปรับตรงนี้ได้จะแตกต่างกับตรงฮาวานิดหน่อยนะฮะตรงที่เราสามารถปรับตรงคอนโซลนี้ได้เลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ หรือสามารถ touch screen ได้เหมือนเดิมเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ เรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดนะครับโหมดของการขับขี่ก็จะมี Well-being มี Eco มี Individual อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็ Sport Normal นะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งเพิ่มเข้ามาในส่วนของรุ่น Performance ก็คือในปุ่มคีย์ลัดตรงนี้นะครับ ตรงพวงมาลัยก็คือโหมด Sport Plus ซึ่งพอกดนี่ก็จะมีเสียงด้วยนะครับ แบบนี้ เออก็จะได้ความเท่ขึ้นมานิดหนึ่งต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นการปรับของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับก็เรื่องของระยะห่างแล้วก็เรื่องของการปรับความเร็วนะครับเมื่อเราใช้โหมดนี้ ด้านล่างดอกจันนี้นะครับที่เซตเอาไว้ก็จะเป็นการเปิดกล้องรอบคันขึ้นมานะครับ คันนี้ก็ได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะครับเป็นการจำลองภาพขึ้นมา ต่อไปฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับมันก็จะเป็นการกดดันขึ้นดันลงตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียง แต่ถ้าเกิดว่าเรากดด้านตรงนี้ ไฟเขียวๆจะขึ้นที่หน้าจอนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกด ขึ้นลงเพื่อ ดูเรียกดูข้อมูลต่างๆของตัวรถได้นะครับจากตรงนี้เลยใช้ปุ่มเดียวกันเรื่องของด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ การปัดน้ำฝนเนี่ยหลายคนถามเข้ามาว่าแล้วถ้าเกิดว่าเกียร์อยู่ฝั่งขวาไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายแล้วก้านปัดน้ำฝนอยู่ไหนนะครับก้านปัดน้ำฝนเราต้องหมุนเอาแบบนี้นะครับหมุนตรงฝั่งไฟเลี้ยวนะครับ หรือว่าจะเปิดออโต้เอาไว้เลยก็ได้นะครับเวลาฝนตกก็จะปัดให้อัตโนมัติเลย ตรงนี้จะเป็นส่วนของที่วางแก้วนะครับก็สามารถวางลงไปได้หนึ่งแก้วนะครับเสียบลงไปเลยฟึบหรือถ้าไม่ใช้เราก็สามารถเอาขึ้นมาได้เพื่อให้เรียบเสมอกันไป ต่อไปช่องตรงนี้นะครับก็จะเป็น ไวเลสชาร์จของโทรศัพท์ เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ หลายคนบอกว่า wireless charge วางแล้วเวลาเบรกอะไรรถ โทรศัพท์สไลด์กระเด็นหายไปที่อื่นนะครับอันนี้หมดปัญหาเรื่องสไลด์แน่นอน ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะครับจะออกแบบมาเป็นแบบ butterfly นะครับก็กดปุ๊บขึ้นมาได้เลยแอร์นะครับเราก็สามารถปรับอุณหภูมิจากที่หน้าจอได้ทั้งเหมือนกันนะครับหรือว่าจะปรับจากตรงคอนโซลเหมือนที่บอกไปตั้งก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เรื่องของโหมดโหมดของแอร์นะครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยจะเอาเป่าเท้าด้วยหรือว่าจะเป่าเท้าอย่างเดียวสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีระบายความร้อนเบาะให้ทั้งสองข้างนะครับของ รุ่นนี้นี่เปิดได้ทั้งสองด้านเลยเผื่อรถมาเบาะร้อนนะครับเปิดได้ทั้งสองข้างเลย แล้วก็คันนี้ถามว่าปรับแอร์ยังไงปรับซ้ายปรับขวายังไงนะครับเราเลือกตรงนี้ได้นะครับแยกเป็นสองฝั่งเลยซ้ายขวาอย่างเช่นฝั่งคนขับนะฝั่งขวาเนี่ย มีให้เลือกทั้งปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายขวาลมอิสระลมสะท้อนลมทิศทางเดียว มีมาให้หมดเลยด้านบนนะครับก็จะมีในเรื่องของ emergency call นะครับแล้วก็มี เอส โอ เอส ด้วยนะครับเอาไว้กดเรียก call center เผื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรฉุกเฉินนะฮะก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีไฟอ่านหนังสือด้วยแล้วก็จะมีเรื่องของ ที่ใส่แว่นต่อไปก็จะเป็นด้านของกระจกนะครับกระจกเนี่ยก็จะมีไฟมาให้ทั้งสองข้างเลยเรียกว่าไฟสวยด้วยแล้วก็ออกแบบมาเพื่อคุณผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าด้วยเพราะว่าไฟมันจะได้แบบกระจายเสมอกันนะครับสำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง ห หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับสำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด รุ่น Performance แล้วก็ในรุ่นของ Long Range เนี่ยก็ มีให้ จองได้ทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับสำหรับตอนนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถไฟฟ้าหรือว่าสนใจในตัว ORA ศูนย์เจ็ด ในทั้ง สอง รุ่นนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ GWM Iconic รามอินทราของเรานะครับตั้งอยู่ที่บริเวณรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับอยู่ติดกับศาลเจ้าแม่เสือเลยนะครับเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็หรือทักมาในเพจของ Iconic รามอินทราก็ได้ อีกช่องทางหนึ่งก็คือการโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ห้า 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 นะครับสำหรับวันนี้การรีวิวคร่าวๆของตัวรถเนี่ยก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม I am Boss ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ